นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอท คอม ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
สวัสดีพี่น้อง ขอเชิญทุกท่านมาเลือกซื้อของกันที่ตลาดนัดของเรากันนะครับ เชิญพ่อแม่พี่น้อง มาซื้อของที่ตลาดนัดเรา
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก
ของกินของใช้กับข้าว
เดอะทิดดอทคอม
ของใหม่ของเก่าเชิญมาเลือกซื้อหา ผักสดและผลไม้ หมูเห็ดเป็ดไก่กุ้งหอยปูปลา เชิญพี่น้องแวะเลือกซื้อหา สินค้าของเราราคาไม่แพง
ตลาดนัดโค้งต้นตาล กองดิน พรหมพิราม เปิดทุกวันเสาร์บ่าย ตลาดนัดไม่ได้ปิด ไม่ได้ย้ายไปไหน ยังเปิดให้บริการที่เก่าเวลาเดิม เชิญลูกค้ามาจับจ่ายใช้สอยได้เหมือนเดิม พบกับสินค้าราคาถูกนานาชนิดเสื้อผ้ากิฟต์ช็อป
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอทคอม
ของกิน ของใช้ ของทานเล่น อาหารอร่อย และสินค้าอื่นๆอีกมากมาย ราคาถูกถูก มาที่นี่จบครบในที่เดียว
พี่น้องครับ ตลาดนัดของเราซื้อของถูกได้ของดีรับรองไม่ผิดหวังครับพี่น้องพี่น้อง
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด ดอทคอม
อย่าลืม ตลาดนัดโค้งต้นตาล กองดิน พรหมพิราม เปิดทุกวันเสาร์บ่าย ตลาดนัดไม่ได้ปิด ไม่ได้ย้ายไปไหนยังเปิดให้บริการที่เก่าเวลาเดิมเชิญลูกค้ามาจับจ่ายใช้สอยได้เหมือนเดิม
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด ดอทคอม
ได้เหมือนเดิม แล้วอย่าลืมมาช็อปกันนะครับ
ตลาดนัดคือวิถีชีวิตของคนไทย ทำมาค้าขายได้ทุกคน
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก
ช่วยกระจายรายได้ให้ประชาชน
เดอะทิด ดอทคอม
ทั้งผู้ซื้อและผู้ขายได้สิ่งดี